สำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับพามาเดินตลาดนัดไทยลาวนะครับมามุมดอกไม้นะครับพี่น้องอยู่ซอยหนาที่ว่าการอำเภอนะครับ จะเป็นไม้เมืองหนาวนะจ๊ะช่วงหน้าหนาวปลูกต้นไม้สวยๆนะครับปลูกดอกไม้สวยๆนี่นะครับ โอ้มีหลายอย่างนี่ต้นอ่อนนี่ดอกมิกกี้เมาส์ สีส้มๆเหลืองๆนะครับสวยสวยสวยนี่ อันนี้กุหลาบนะครับกุหลาบก็สวย น่า ดอกนี้ดอกนี้งามนี่ดอกนี้สวย มีหลากหลายนะครับโป๊ยเซียนกำลังออกดอกงาม กระถางน้อยๆเนี่ยออกดอกงาม โปรยเซียนโปรยเซียนนะครับ นี่ดอกเบญจมาศบางนี่ มีหลากหลายดอกนะครับสวยๆไปจัดสวน
เนี่ยค่ะ ผมคู่เป็นของมงคลอ่ะ
อ๋อครับต้นเท่าไหร่ครับนี่
อะไรวะซื้อต้นไม้
ครับสวัสดีครับเนี่ย
ใส่สารค่ะ
อ๋อ จ้า สวยสวยสวย
อยู่ดีมีสุข ใครก็ชอบซื้อ
จ้า อ๋ออยู่ดีมีสุขแต่ละต้นมีความหมายนะครับนี่
ผมคู่อยู่ดีมีสุข
อันนี้สวยสวยสวย นะ เดี๋ยวเราชมดูก่อนโอ้ดอกคุณนายตื่นสาย สวย โอ้นี่สีเหลืองสีเหลือง นี่นะครับ
นี่ก็จะดอกหนาค่ะเนี่ย
จ้า
ทำดอกหนาเนี่ย
อ๋อพันดอกหนาดอกบาง
ค่ะ
อันนี้อีกพันหนึ่งอันนี้สวย
อันนี้อะไรนะหนู หนูต้นอะไรนะลืม เฟฟค่ะ
เวฟ แต่มันดอกเล็ก
มันขายหมดค่ะเหลือแต่อันไม่งาม
ดอกเล็กดอกเล็กจ้า สวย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  นี่ฝั่งนี้ก็มีกล้วยไม้นะครับ เอามาเอากล้วยไม้อยู่ร้านนี่แหละไปหลายต้นละ โอ้นี่น่ารักน่ารักนะ
ดูก่อนนะคะ
มีตุ๊กตาเล็ก
ว่ามันสิพากันขึ้นว่า
ๆตุ๊กตา งามงามงามนี่นะสวยดี แวะมาเลือกเมืองนะครับวันนี้วันอังคารนะครับตอนนี้ตอนเช้าคนยังหน่อยอยู่ นี่อันนี้ก็ไปประดับแซมสวยๆ โอ้ยังบ่ฮอดใส่เลยนี่แต่ว่ามีแต่ต้นน่าสนใจนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังตกแต่งบ้านตกแต่งร้านจ้าจะชวนเพื่อนๆมาซุมแซว นะครับอ่ะ อันนี้ก็เป็นไม้ผลไม้ผล มะนาวเงาะทุเรียนมีทุกอย่างจ้าชมพู่ สารพัดสารเพ ฝรั่งฝรั่งมังคุดฝ้ายลำไย ต้นทุเรียนก็มีเลยพี่น้องเอา5 ปีได้กิน ทุเรียนหมอนทอง อ้าวเดินกันต่อจ้าวันนี้มีอะไรน่าดูชมนะครับเป็นมันลุมบักหอย โอ้
หอยหยังคือแพงเถอะ
หอยนาหอยโลเท่าไหร่ครับพี่ อ๋อ โอ้โลละ80 บาทนะครับโอ้หอยบอกหอย โลละ80อ๋ออันนี้หอยน้อย อ๋ออันนี้หอยใหญ่อันนี้หอยนาอ๋อหอยนา จ้า เออคนล่างวะ <laughs> เอกน้อยไปเล่น ฟ้าแต่อันนี้หน่วยใหญ่มากนี่เทียบกับมือนี่ โลละ80นะครับตัวใหญ่ใหญ่ ตัวใหญ่มากเลย โอ้ อลังการงานสร้างบักหอย ขอจับนี่ นี่ ตามฝ่ามือเลยนี่โอ้ใหญ่มากใหญ่มาก ปาด ปาด หอยธรรมชาติแต่หอยธรรมชาติ ปาด นี่ โอ้ ใหญ่มากใหญ่มากจ้าพี่ โอ้หอยธรรมชาติโอ้ตัวใหญ่ แล้วอันนี้ก็มีปลานะครับตรงนี้ มีปลามีกบ กบเอาคั่วให้แล้วนะครับกบคั่วให้แล้ว
หน้าจ้า
กบหน้าจ้า อ่า นี่นะครับ แต่เมื่อนี้จะ คนยังบ่หลายนะครับมันเศร้าอยู่นะครับ เลาะต่อเลาะต่อ ส้มใส่น้ำผึ้ง มะขามหวานสีทอง เพชรบูรณ์นะจ๊ะ เขาบอกเขียนราคาบอกอันนี้ ถ้วยโสโอซาม ถ้วยตาไก่ สวัสดีจ้ามาทางนี้ มันนี่เงียบเงียบแล้วมันนี่ <laughs> ว่าคือเงียบหลายแล้วมันนี่นะรถบ่มีเลยในเมืองมันนี่
มันอังคารเงียบหลายอีหลี สวยผู้หลับค่อยสิมีคนประมาณ 10 โมง
จ้า
11 โมงพุ่นนะ
จ้านี่เฮามาเศร้าโพด บางมื้อก็สวยโพด เออ เพราะบางมื้อเขาก็มาเช้าโพดบางมื้อเขาก็มาสวยโพดเป็นคนไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่ <laughs> เออ เอา แต่ว่ามันเมืองทรงโล่งๆนะมัน เออ โอ้มันเล่นเพลงม่วน เพลงม่วนแท้ปะลุง เอายอดให้ปะลุงสัก5 บาทมันก็ไม่ต้อง ตัวใดลุงเด้อม่วนหลายม่วนหลาย <laughs> อืม ก็เป็นความบันเทิงที่แวะเวียนมาให้ความสุขกับทุกคนที่ตลาดนัดไทยลาวนะครับพี่น้อง นี่โอ้เขายังเล่นบ่ได้เลยคนตาดีๆ เอออันนี้เพิ่นมีความสามารถเนาะเพิ่นตาเพิ่นเสียนะครับอันนี้ อ่า <laughs> อ่าโอ้ยฝันกับบ่ฝันบ่แม่นแล้วล่ะ ไม่จะซื้อเลขพี่น้อง <laughs> เลขเหลือหลาย อืมครับอ่ะ ปลาสวยๆนะคะโอ้ยปลาทองสวย
ปลาสวยปลาสวย
ๆเอ้าโดดออกแล้ว <laughs> อ่า มันมีปลากัดน้ำเด้อพี่น้องปลากัดปลากลัด ปลากัดสวย
ไม่อยากได้เงินบ่ได้เงินบ่ได้เงิน
ๆอืม อุปกรณ์ อ๋อ ไฟ มีหลายอย่างนะครับ อ่ะมาทางนี้ เอาเหรอเอา
ไม่รู้จะกินอะไร
โอ้ไข่ตัว
อะไรดี
สวัสดีจ้าน้องอ้อม หอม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 ไข่
ก็มาคนเงินล้านที่ตัวดีนะ
มาหยิบเลยหยิบเลยสวัสดีค่ะ
มาดูแม่ค้าที่ใส่หมวกน่ารักกี่ชั้นนี่นะ
ไม่ฝันเลยนะไม่ถูกหลายงวดนะ จ้า
ไม่รู้จะซื้อเลขอะไรคุณพี่
เนาะ
ใช่ไหม
46
46 มีนะนี่ไง
มีไหม 46นี่ไง
<laughs> มาเห็น46พอดีไงมา 46
5 ใบ 600เอาไหม 15 ใบก็ไปแล้ว
เมื่อคืนฝันเห็น
0083
นะ46
เมื่อคืนฝันปิงเกาะแขน
อ๋อเหรอ ปริงปริงก็แปด
ปิงไปละแปด
แขนก็อ่า
3
ดิ
อืม
โอ้ยชุดใหญ่แทนมันมีเงิน
อัน16ได้ไหมงั้นอ่ะ
ตอนนี้ไม่ถูกหลายงวดแล้วนะ
ผ่อนได้ไหม <laughs> วันละ
โอ้ยจะกลับบ้านมัน
ถูกก็ถูก
ซาว ผ่อนวันละซาว
เออ
มาค่ะมาเดินตลาดนัดกันค่ะวันหวยออกมาเดินตลาดนัดกัน
ตา
83 5ใบ
น่าเอาเนี่ย
<laughs>
จ้า5ใบ600
อ้าว
เอาบ่ละเหมือนกัน
<laughs> อืมนะครับเป็น ได้แนวไปใส่ จ้า อ่า เป็นถุงมือเป็นอีโม่งด้านนี้นะครับด้านนี้ <laughs> จ้า ถุงมือถุงเท้า10 บาทราคาพิเศษจากโรงงานจ้า <laughs> จ้า นี่เพิ่นได้ ถุงมืออ๋อเป็นจะทนดีนะครับอันนี้ จ้า อ่ะเลือกก่อนเลือกก่อนนะครับเลือกก่อน โอ้เสื้อผ้าสวยสวย เอ
ลอยนะครับผมนี่
50 บาทจ้า50 บาท เอาคือขายถูกแท้
ของเหมามาจ้า ของเหมามาจ้า
ของเหมามานะครับเจ้าของเพิ่นถูกลอตเตอรี่12 ล้าน ขายไม่แพงจ้าโอ้50
ตาลงสต็อก
บาทสวยๆเลยนะครับ อืม ความผู้สาวน้อยใส่
สีกลม สีกลมมานะ
นี่นี่นี่ลายสวยๆ50 บาทโอ้บ่แพงบ่แพง น่ารักน่ารักดี
ผ้ายังไม่ได้เลยเนาะพี่
เออค่าพายไม่ได้เลย50 บาท50 บาท โอ้ แต่ว่าเฮาก็ใส่บ่ได้ <laughs> น่ารักน่ารัก นี่แต่ชอบสีนี้สีนี้สวยนี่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  นะครับสีนี้สวย อ่า นี่โอ้ได้ชุดสวยไปใส่ปีใหม่